กล้ามขึ้นเลยทีเดียว อุ๊ย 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 โอ้สภาพ ต้องเต้นให้ดูก่อน ถึงจะได้ไอติม อ่ะแป้งพร้อม เริ่ม อ่ะไม่กินหรอ แค่เต้นสองสามทีไม่กินเหรอ มีชื่อว่าไอติม Happy ไอติม Happy คนรับก็ต้อง Happy จะ happy ได้นั้นก็จะต้องเต้น
เต้นไม่เป็นครับ
อ้าว เต้นไม่เป็นไม่ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้ต้องเป็นไอติมอะไรคะ Happy Happy พร้อมหรือยังห้าหกเจ็ดไป เออ พร้อมยัง
ให้ทาใส่แมส
ก่อนก่อนรับนี่จะต้องโชว์หนึ่ง step นะ วันนี้วันเด็กไหมคะ เลยไหมนะครับ ไม่ได้ อ้าว งั้นก็ไม่ได้กินนะวันนี้ถ้าเลยมาแล้วอ่ะ เพราะว่าได้กินเฉพาะที่เป็นวันเด็ก ไม่งั้นไม่ได้กินหมดเลยนะทำไมตาไม่เต้นน่ะ ฮะ อ้าวพร้อมยัง วันนี้ให้ก้อนใหญ่เลยเนี่ย
เอาเร็วไหมทา
อ้าวหนึ่งสองสามไป อ้าวเต้นคนเดียวแล้วเนี่ย เอ้า ห้าหกเจ็ดไปเร็ว ต่อไป เอ้า
จักรพงษ์อิ่มหรือเปล่าลูก
ขี้จะแตกครับ